ที่จังหวัดยะลานะคะ ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่นะคะ กว่า หนึ่งพัน คนเขาได้ร่วมกันละหมาดอีดินอัสฮาค่ะ รับรายอประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอีดินอัสฮาค่ะ ปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลานะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่รวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะ ก็มาร่วมกันละหมาดกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะละหมาดนะคะ เขาก็มีการแต่งตัวสวมใส่เสื้อผ้าออกมาจากบ้านด้วยชุดกรงชุดใหม่นะคะ เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวกับญาติพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันละหมาดในครั้งนี้ที่มัสยิดกลางยะลาตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ เป็นแบบอย่างของศาสนทูตมูฮัมหมัดนะคะ พร้อมกับมีการรับฟังคุตบะนะคะ หรือว่าเป็นการบรรยายธรรมค่ะ จากผู้นำศาสนา โดยทางมัสยิดกลางยะลาค่ะ ได้มีการจัดให้มีการละหมาดอีดินอัฎฮาขึ้น เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวันสำคัญ สร้างความสัมพันธ์อันดี ร่วมกันพบปะสลาม อวยพร ชื่นชมยินดีกันในวันนี้ค่ะทั้งนี้นะคะ การละหมาดวันตรุษอีดินอัฎฮาหรือว่าวันอีดใหญ่ตรงกับวันที่ สิบ เดือนซุลฮิจญะห์ค่ะ เป็นเดือนที่ สิบสอง ของเดือนในศาสนาอิสลาม เป็นศาสนกิจที่สำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งมุสลิมทุกเพศทุกวัยค่ะ จะต้องไปร่วมกันละหมาดที่มัสยิดใกล้บ้าน หรือว่าสถานที่ที่ได้มีการจัดไว้ให้เมื่อเสร็จพิธีละหมาดแล้วก็จะมีการบรรยายธรรมนะคะ โดยโต๊ะอิหม่ามค่ะ จากนั้นก็จะมีการแสดงความยินดี การขออภัยต่อกัน และการบริจาคทานให้กับเด็กคนชรา แล้วก็ผู้ยากไร้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ได้มีการเดินทางออกไปพบปะเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันอีกด้วยนะครับส่วนบรรยากาศนะครับภายในชุมชนถนนสาย สิบห้า ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับก็เต็มไปด้วยพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ได้รวมตัวกันนะครับทั้งครอบครัวในการทำพิธีกรรมกุรบานวัวนะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ชาวมุสลิมนะครับก็ถือว่าจะได้เข้าใกล้ต่ออัลเลาะห์ด้วยการเชือดสัตว์พลีต่อพระองค์ครับและก็ยังเป็นการไถ่บาปรวมไปถึงการทำกุรบานนะครับก็เป็นการจะได้บุญด้วยนะครับบางครอบครัวก็จะมีการทำจัดเลี้ยงนะครับด้วยทางด้านของมุสตอฟามานิครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มาร่วมทำกุสบานในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าวันอีดิลอัฎฮานะครับเป็นกิจกรรมของชาวมุสลิมทั่วโลกซึ่งตรงกับปีนี้เนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านของจุฬาราชมนตรีเองก็ได้มีการประกาศให้วันนี้เนี่ยเป็นวันอีดิลอัฎฮานะครับก็เป็นวันแรกหลังจากนั้นพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับก็ได้มีการร่วมกันละหมาดที่มัสยิดครับและก็หลังจากที่มีการละหมาดเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการทำกุสบานเชือดวัวนะควายแล้วก็อูฐนะครับซึ่งทางด้านในพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็ไม่มีอูฐก็สามารถที่จะใช้แพะแทนได้สำหรับในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีการทำนะครับเรื่องของการทำกุสบานของวัวมากกว่า สำหรับวัวหนึ่งตัวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนครับสำหรับผู้ที่ทำอิบาดะห์นะครับโดยผู้ที่ทำกุสบานนั้นก็จะนำไปบริจาคแจกจ่ายให้กับคนชราและก็เด็กกำพร้าคนยากจนและก็ผู้ยากจนนะครับเป็นการแสดงถึงการเอื้อเฟื้อนะครับในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กับคนที่ไม่ได้ทำกุสบานนะครับได้รับประทานการพร้อมทั้งเก็บอีกส่วนหนึ่งนะครับไว้รับประทานเลี้ยงกันภายในครอบครัวญาติพี่น้องซึ่งเนื้อที่ได้จากทำกุสบานในครั้งนี้นะครับก็จะนำไปขายไม่ได้สำหรับใช้ในการเฉลิมฉลองวันอีดิลอัฎฮานะครับเพื่อที่จะจัดขึ้นเนี่ยเป็นสี่วันวันนี้ก็เป็นวันแรกแล้วก็หลังจากนี้ก็จะจัดต่อไปอีกสามวันครับ ขณะที่บรรยากาศที่ด่านพรมแดนเบตงนะครับทางด้านของ ด่านนะครับก็มีต้องบอกว่าเป็นด่านที่อยู่ตรงข้ามกับด่านบูกิตบือดาปินะครับซึ่งอยู่ที่กิ่งอำเภอเปิงลันเปิงกาลันฮูลูรัฐเปรักประเทศมาเลเซียนะครับทางด้านของบรรดาชาวไทยมุสลิมนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทำงานในประเทศมาเลเซียก็ต่างทยอยนะครับมาต่อแถวเพื่อที่จะยื่นหนังสือเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเป็นการร่วมกันเฉลิมฉลองในวันรายออีดิลอัฎฮานะครับหรือเรียกว่าวันรายอฮัจยีกับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ส่งผลให้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยพี่น้องแรงงานที่ยืนต่อแถวกันยาวเหยียดครับต้องบอกว่าแถวเนี่ยแทบที่จะล้นออกมาจากนอกตัวอาคารเพื่อที่จะประทับหนังสือเดินทางครับ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงค่ะได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบเอกสารเข้าเมืองแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่นะคะมาจัดระเบียบผู้ที่รอประทับตาหนังสือเดินทางแล้วก็รวมถึงดูแลเรื่องของการจราจรไม่ให้ติดขัดด้วยส่วนเจ้าหน้าที่ตชดทหารฝ่ายปกครองนะคะก็มีการตั้งด่านตรวจเข้มบุคคลยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกเพื่อเป็นการป้องกันบุคคลต้องสงสัยแล้วก็มีการตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระการเดินทางในกรณีพิเศษนะคะเพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายหรือป้องกันกลุ่มก่อความไม่ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ในช่วงนี้ค่ะ ขณะที่พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะเลขาธิการสอบต.ค่ะก็ได้มีการแสดงความยินดีค่ะแล้วก็ส่งความปรารถนาดีนะคะให้กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกคนนะคะที่ได้ร่วมการปฏิบัติศาสนกิจแล้วก็เฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันสำคัญในวันตรุษอีดินอัฎฮาฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่จะมีการประกอบพิธีกุรบานค่ะหรือว่าเป็นการเชือดสัตว์ใหญ่นะคะเพื่อที่จะนำเนื้อสัตว์ค่ะมารับประทานกันภายในครอบครัวสานความสัมพันธ์ของเครือญาติค่ะอีกทั้งยังเป็นการแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนขอให้ทุกคนค่ะได้ประกอบพิธีกันอย่างมีความสุขมีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความหวังต่อไปในอนาคตแล้วก็ขอวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้านะคะพระประทานพรให้กับประชาชนประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ขอให้พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบสุขและสันติสุขอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ